สารก่อภูมิแพ้ที่มากับหน้าฝน โอ้ยตอนนี้หน้าฝนแล้วนะคะ ฝนตกตลอดเลย คนที่เป็นภูมิแพ้บางคนมีอาการกำเริบเลยค่ะ โอ้ยหายใจไม่ออก บางคนก็รู้สึกอึดอัดมาก วันนี้พี่ปลามีคำตอบว่า หน้าฝนคนที่เป็นภูมิแพ้ทางเดินหายใจจะทำอย่างไร มาฟังกันเลยค่ะ อยากจะบอกเลยนะคะ ในฤดูฝนคนที่เป็นภูมิแพ้ทางเดินหายใจ เรียกว่าต้องระวังตัวกันให้มาก เพราะความชื้นทำให้เชื้อโรคเติบโตไวเป็นพิเศษ และสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในหน้าฝนทำให้อุณหภูมิและความชื้นไปกระตุ้นอาการของผู้ที่เป็นโรคภูมิแพ้ทำให้เยื่อบุโพรงจมูกเกิดการอักเสบค่ะ ซึ่งส่งผลให้ประสิทธิภาพในการกรองสิ่งแปลกปลอมในอากาศ และการปรับอุณหภูมิอากาศค่อนก่อนเข้าสู่หลอดลม หรือระบบทางเดินหายใจลดลง มักจะพบอาการคัดจมูกน้ำมูกไหล ไอจาม เจ็บคอ คันตา แม้ภูมิแพ้จะไม่ใช่โรคที่ร้ายแรง แต่หากปล่อยทิ้งไว้ไม่รักษาอาจกลายเป็นโรคภูมิแพ้เรื้อรัง ซึ่งพี่ปาบอกเลยนะว่าโรคนี้เป็นสาเหตุหลักของโรคหอบหืดและไซนัสอักเสบ อาการรุนแรงมากกว่าภูมิแพ้ทั้งหลอดลมหดเกร็ง มีเสมหะมาก หายใจมีเสียงวีด ไอหนักในตอนกลางคืน เหนื่อยหอบง่าย หากไม่ได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิด อาจเป็นอันตรายถึงชีวิตค่ะ อุ้ยอย่างนี้ต้องทำยังไงคะมาฟังกันต่อเลยค่ะ พี่ปามีคำตอบนะคะ แน่นอนค่ะ สารก่อภูมิแพ้ที่เพิ่มมากขึ้นกับละอองฝนและลมทำให้ระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายตอบสนอง โดยการหลั่งสารเคมีที่เรียกว่าฮีสตามีนออกมา ซึ่งสารตัวนี้จะไปกระตุ้นให้เกิดภูมิแพ้หรือหอบหืดได้ สารก่อภูมิแพ้ในอากาศเช่นไรฝุ่น สุนัขแมลงสาบ หญ้าละอองเกสร สปอร์เชื้อรา โดยจะทำให้เกิดอาการทั่วไปได้แก่คัดจมูกน้ำมูกไหล ไอจาม เจ็บคอ มีเสมหะ ระคายเคืองน้ำตา น้ำตาไหลอุ้ยและที่สำคัญนะคะ อาการรุนแรง ผู้ป่วยอาจจะมีอาการตาบวมคล้ำผิวหนังอักเสบ มีผื่นขึ้นแน่นหน้าอก หายใจติดขัด และก็พูดลำบากได้ เรียกว่าถ้ามีอาการรุนแรงอย่าปล่อยทิ้งไว้ค่ะ รีบไปพบแพทย์นะคะ เพราะมีอันตรายถึงชีวิตได้ค่ะ เชื่อพี่ปลานะคะ